น้องนิวสวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้น้องนิวเพิ่งกลับจากโรงเรียนมาทำคลิปกินให้ป้าหน่อยนะ
จ้า
อ่า ใส่อ่ะวันนี้น้องนิวกินน้ำยาอะไรนะลูก
น้ำยาป่า
ไม่ใช่น้ำยากะทิค่ะ อ้าวเทเลยลูก ผักวันนี้มีอะไรบ้างน้องนิว
ผักวันนี้มี ผักกะหล่ำปี แล้วก็มะเขือเล็กค่ะ แล้ววันนี้
มะเขือ อ่า
มะเขือเล็กแล้วก็จะมี นี่ค่ะ อุ้ย
เขาเรียกอะไรน่ะ รู้จักไหม
เกษตรอ่อน
เกษตรอ่อน
อันนี้ก็คือผักชีนะคะค่ะ
ผักชีอะไรลูก
ผักชีลาว
อ่า โอเค ถูก ถูก อ่ะ
เราจะราดมันไปเลยนะคะ
อ่า ใส่เลย
ว้าว
โอ้
ว้าว
ยน่ากินมากเลยน้องนิว จัดการเลย ไม่ต้องเกรงใจป้า วันนี้ป้าให้น้องนิว จัดการคนเดียวเลย เพราะป้าอิ่มแล้ว แล้วแต่สะดวกเลยนะ ช้อนหรือมือได้เลยนะน้องนิว เพราะว่ากินคนเดียวอยู่แล้ว
ค่ะ อืม มะเขือพวงเขาคม อืมแซ่บมาก
นางคงจะหิวเลยค่ะ ทุกคนเพิ่งมาจากโรงเรียนแซ่บๆเด้อน้องนิว ข้างหลังเป็นอะไรนะน้องนิวข้างหลังอ่ะ
เป็นสวนค่ะ
สวนผักของป้าเองเป็นผักขนมจีน
อืม อร่อยค่ะทุกคน แซ่บ แซ่บนัว อืม ผักชีค่ะทุกคน แซ่บหลาย จิ้มไปเลย
เก่งแท้กินผักเก่ง
อ่า อืม มะเขือพวง อืม แซ่บมาก อืม แซ่บมาก แซ่บไป อื
อืมป้าเริ่มหิวอีกแล้วนะเนี่ยน้องนิว
ม อืม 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 อืมอืมของคุณ อืม
ขนมจีนยั่วๆจ้า โอ้โห น่ากินมากน้องนิวดู แต่ว่าป้าอิ่มแล้วไง
แซ่บมาก เกษตรนี้อร่อย
เกษตร
อืม แซ่บมาก อ่า ไม่เหลือพวง พวง
เสียงกระตึมรอดมา ติดลิขสิทธิ์ไหมนะ
อืม
จัดเลยน้องนิว ต้องเกรงใจป้าวันนี้ ขาไก่เน้นๆ ตีนไก่เน้นๆ
แซ่บมาก แซ่บมากขอบอกค่ะทุกคน อืม อืม
จัดเลย
ผักมะเขือนี่อร่อยมากเลยค่ะป้าปลูกนะคะ
น้องนิวรู้ไหมมันชื่อมะเขืออะไร ไหนไหนให้ดูลูก
ไม่รู้
ลูกเล็กๆขนาดนี้เองนะ เขาชื่อว่ามะเขือตอแหลน้องนิว จริงๆนะ ป้าถามแม่ค้าแล้ว ชอบไหม
ชอบมาก ดูต่ออร่อยนะคะ
อืม
อืม
อร่อยเนาะนิวเนาะ
ชื่นใจค่ะ
โอ้ยดูมือนาง จริต จริตหน่อยๆเนาะนาง
อ๋อ
ดู จีบ
ข้าวสุดท้ายนะ
อืม
แซ่บมาก
กินคำใหญ่ๆเลยเออ
อืม
อย่างนั้นแหละ จะได้รีบโต อืม
อืม
เก่งแท้กินผัก จัดเลย
อืม แซ่บมาก
อืม เอาเลยเออ
อืม
ไปเป็นเด็กเสิร์ฟให้ป้าไหมนิว วันเสาร์ไปไหม <laughs> ป้าขาดเด็กเสิร์ฟอยู่พอดี
อืม
ผักอะไรนะ
เขาก็จะอืม
โอ้ยผักเกษตรอ่อน
อืม
สงสัยจะหิวหนักทุกคน
แซ่บมาก อืม
กินเลยกินให้หมดนี่แหละ คิดว่าจะหมดไหมน้องนิวเนี่ย
อืม
หมดไหม
หมด
เออเอาเลย ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวป้าเติมให้อีก
อืม อร่อยมาก
อร่อยก็กินเยอะๆ
ข้าวปุ้นยั่วๆจ้า
ไหนทายั่วๆสิอ
อืืม
ม
แซ่บมาก เป็นไก่ยั่วๆจ้า
โอ้ยดูมือนาง
อืม
เคี้ยวเหมือนไม่มีฟันเลยน้องนิว ฟันหักหรือเปล่า
อืม แซ่บมาก แซ่บเวอร์
แซ่บก็กินเยอะๆ เผ็ดไหม พอดีเนาะ ยั่วๆแบบยั่วๆแบบให้ เอฟ ซี หิวตามสักสักครั้งดิ อ่ะยั่วๆดิอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเด้อหยิบผักด้วยผักกระถินด้วย ยั่วๆก่อน ยั่วสุดกำลังสิน้องนิว อ่ะยั่วๆให้ดูหน่อยสิ
มา ไปเลย
ไหนยั่วๆแบบไหน ยั่วๆให้หิวตามยั่วแบบไหน
อย่างนี้ไงจับ อาปาก อืม แซ่บ
อืมแซ่บ อู้ อู้
อืม
อู้ ไม่ต้องเกรงใจป้าบอกแล้ว เอาที่เคยกินทุกวันน่ะกินแบบไหนกินให้ดูเลย
อืม แซ่บมากค่ะทุกคน อร่อย อืม เอฟซีค่ะมากินด้วยกันค่ะอร่อยมาก แซ่บเวอร์
น้องนิวอยากให้ป้าทำคลิปกินอะไรบอกได้เลยเด้อ เดี๋ยววันอาทิตย์จะพาทำ กินอะไรบอกได้เลย กินที่ไม่เคยกินอ่ะ อยากกินอะไรไหม อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมนิว ไม่อยาก กินแต่ขนมจีนนี่แหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวป้าไปเปลี่ยนสปริงเกอร์ก่อนเด้อ กินอยู่นี่แหละ เดี๋ยวมา สุดท้ายท้ายสุด ใกล้จะลากันไป
อืม
ไม่ต้องเกรงใจ จัดเลย ชิ้นสุดท้ายอ่ะ
อืม
ถ้าทางนางเหมือนจะยังไม่อิ่มเนาะ เดี๋ยวป้าเอามาเบิ้ลให้แล้วกันเนาะ ก่อนที่จะไปก็ฝากช่องให้ป้าหน่อยเด้อ อ่ะ ให้เวลา
โอเค
อ่ะ ฝากช่องป้าหน่อย ถ้าชอบรุ่งอรุณขนมจีนก็
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนิวด้วยนะคะ
วันนี้น้องนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย